สวัสดีค่ะ K&B Channel ช่องนี้ข่าวจริง จากเหตุการณ์จริง และจากใจจริง ทำข่าวเพราะรักความเป็นธรรมค่ะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จากเพจเพจหนึ่งนะคะ โพสต์ว่า ดูแล้วหมอผีกับเมียนี่ มันอคติกับลุงพลจริงๆนะมึง ไม่นึกถึงตอนเมืองมาหาเขาเลย รักจังกอดกันกลม แต่ตอนนี้คอยถล่มลุงกับป้าให้ยับเยิน ไม่มีสัจจะเลย เกลียดลุงก็ไม่ต้องมาเสือกเรื่องของลุงหรอก ลุงพลแกไม่เคยก้าวล้ำพวกคุณเลย หยุดได้แล้วพวกบ้าอำนาจ ในเพจเพจนี้นะคะ ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ค่ะ คอมเมนต์แรกบอกว่า ตีแผ่สันดานคนไงให้เห็น ไม่น่าเป็นคนแบบนี้เลย คนสมัยนี้คบยากค่ะ คนต่อมาบอกว่า ทำไมรู้ไหม มันวางแผนกันกับช่องอำมหิต สร้างบทมาให้ลุงเล่นละครของพวกมันในช่วงโควิด น่าสงสารไหมล่ะ หากินกับชีวิตมนุษย์ พวกมันจิตใจไม่ใช่คนแล้ว ไม่สงสารลูกเขาหรือ ทำไมเห็นแก่ตัวขนาดนี้ คนต่อมาบอกว่า แปลกมากนะคะ ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ คนต่อมาบอกว่า ก็เพราะเรตติ้งตกไง FC ทั่วประเทศหูตาสว่างขึ้น ได้รู้ได้เห็นธาตุแท้ของพวกมันผัวเมียคู่นี้ ทำเป็นธุรกิจเลยค่ะ เมียเป็นคนจัดฉากสร้างภาพให้ผัวเป็นคนดีของสังคม ให้มี FC เข้ามาอวยผัวเยอะๆ สร้างช่องลง YouTube สร้างเพจต่างๆนานาเพื่อให้ FC กดติดตาม ทำเป็นธุรกิจครอบครัวเลยค่ะ หากินทุเรศมากกว่าลุงพลอีกค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นกับลุงพลทุกเรื่องก็เป็นผัวเมียคู่นี้แหละค่ะ จัดฉากสร้างภาพขึ้นมาเองทุกเรื่องค่ะ พอลุงไม่เล่นตามบท คือห้ามลุงพลเปิดรับบริจาค FC ก็หันมาโอนเงินส่งให้ลุงพลทำบุญ พอลุงเปิดรับบริจาคเลยผิดใจมันเลย พากันจัดฉากยัดเยียดข้อกล่าวหาต่างๆนานา ให้ลุงพลรับกรรมแทนมันค่ะ ดูข่าวมาตั้งแต่เริ่มต้น จึงได้รู้เช่นเห็นชาติมาแต่แรก แอดขอแสดงความคิดเห็นบ้างนะคะ เคยชอบเขาค่ะ แบบธรรมดาธรรมดานะคะ พอเห็นเขาเข้ามาในชีวิตลุงพลก็เห็นดีด้วย เพราะอยากรู้อะไรมากกว่านั้น ตอนเขายืนยันว่าลุงพลไม่ใช่คนร้าย ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่มาเชื่อมากที่สุดตอนที่ลุงพลสาบาน และผลของคำสาบานมันพลิกชีวิตลุงพลนั่นแหละ แอดเห็นว่า ถ้าคนคนหนึ่งฆ่าคนตาย วงเล็บ ถ้าเป็นเรื่องจริง แล้วจะโชคดีเพียงนี้เลยหรือ เป็นไปไม่ได้ ลุงพลต้องดีมากพอ และต้องดีทั้งสองคนสามีภรรยา บุญถึงจะสมกัน ได้รับสิ่งดีๆด้วยกัน ก่อนหน้านี้เคยคิดจะทำคลิปชมทั้ง3คน คือ พอ ปอ และอ เริ่มทำคลิปไม่ทันเวลาจริงๆ พอเริ่มทำเขาก็มีเหตุการณ์บาดหมางกันไปแล้ว ที่ผ่านมา ปอแสดงตัวเป็นคนดีต่อสู้กับคนไม่ดี เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางหรอกก็เชื่อเชื่อไป แต่มางานนี้รับไม่ได้เหมือนกัน สรุปเท่าที่พอคิดออกมาได้ ประมาณนี้เลยนะคะ 1. สร้างภาพให้ตัวเองอยู่ในกระแสตลอดเวลา ไม่ว่าข่าวจะแว่วที่ไหน พ่อคนนี้ก็จะต้องมีซีนด้วยตลอด 2. พูดจนน่าเบื่อว่าตัวเองดังมาก่อนลุงพล ทำไมต้องมาเกาะกระแสด้วย ทั้งหมดที่แสดงออกมานั่นแหละค่ะ คือเกาะกระแสค่ะ ก็กระแสข่าวไงคะพ่อคุณ หวังจะฮุบเอาลุงพลไปเป็นพวก แอดก็เชียร์นะ ลุงไปเป็นพวกเขาเถอะ จะได้สบาย ไม่ต้องเขียนบท เล่นตามเขาไปเรื่อยๆ แต่ชะตาชีวิตมันไม่ใช่ไง ไม่มีใครรู้ชะตาฟ้าลิขิตหรอก เราอยู่ข้างตาพล เพราะแกไม่เคยล่วงเกินใครก่อน ไม่หยาบคายเหมือนสองผู้เฒ่านั่น ตาพลรู้ธรรมะ ตาพลทำบุญสร้างบารมี ตาพลทำอะไรด้วยใจไม่ใช่เพื่อเงิน ตาพลสร้างพญานาค เพราะพระพลบอก แต่ตาพลมองเห็นแล้วว่าถ้ามีพญานาคที่นี่แล้ว จะมีนักท่องเที่ยว ไม่ใช่มาดูแค่ตาพล ถ้าแกไม่อยู่ก็ยังมีอย่างอื่นให้ดูให้ชมให้สักการะ ตาพลพอแล้วกับสิ่งที่ได้ก็อยากเผื่อแผ่ให้ชาวบ้านบ้าง 3. แอดจะรอดูคนที่ทำร้ายตาพลขณะนี้ ว่าในอนาคตคนพวกนี้จะเป็นอย่างไร เรื่องนี้ต้องเป็นมหากาพย์แน่ๆ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะคะ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ